ทุกข์นะ แล้วเขาก็อธิบายเพิ่มไปอีกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย เอหิปัสสิโกเชื้อเชิญให้มาพิสูจน์กันได้ อากาลิโกเป็นจริงตลอดกาลคำสอนของท่านนั้นดับทุกข์ได้ทุกเรื่องเป็นจริงตลอดกาล โอ้ พระพุทธเจ้าจะวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ นะแต่ว่าเราก็ไม่มีเราก็ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วนอกจากเอาตัวเข้าไปศึกษา อย่างน้อยก็มีคนพูดอย่างนี้มาจริงหรือไม่จริงก็เป็นไปได้แต่ลึกๆเราก็รู้สึกว่าทำไมคนเคารพเยอะจังพระพุทธเจ้าท่านต้องมีอะไรดีท่านต้องมีอะไรเก่งของท่านแน่ๆเลยนะคนถึงเคารพอย่างนี้ ก็เลยตัดสินใจไปศึกษา ว่าพระพุทธเจ้าสอนอะไรเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ พอศึกษาไปศึกษาไปโอ้โห พระพุทธเจ้าสอนในสิ่งที่วงการแพทย์ทั่วโลกไม่สอน วงการสุขภาพทั่วโลกไม่สอน พอศึกษาไปถึงรู้ว่าพระพุทธเจ้าจบทั้งแพทย์ทางโลกและทางธรรมท่านจบแพทยศาสตร์ทางโลกด้วยแล้วก็จบแพทยศาสตร์ทางธรรม โอ้โหชนิดที่ทางธรรมนี่ไม่มีใครเทียมเท่าเลยพอศึกษาไปศึกษาไปนี่ผมรู้เลยว่าโอ้โห วงการสุขภาพไม่มีทางรู้ได้เลย ว่า จะแก้ปัญหาโรคทุกโรคได้อย่างไรให้ตายแต่เขาจะพัฒนาวิจัยกันไปอีกกี่ล้านชาตินะก็ไม่มีทางรู้ได้ถ้าไม่พบพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์หรือสาวกแท้ของท่านที่ตีแตกในเรื่องนี้จะไม่มีทางเข้าใจหรอก ไม่ต้องอะไรมากหรอก ไม่ต้องอะไรมากหรอกเขาเขาไม่เข้าใจนี่นะมันโอ้โหมันลึกซึ้งแค่เรื่องวัตถุนี่เขาก็ไม่เข้าใจละ ถ้าละเอียดไปจนถึงจิตเลยนี่ยิ่งแล้วเลย ยิ่งแล้วเลยนะ เพราะขนาดแค่ นี่เล่าแบบสุดๆเลยนะขนาดว่านะ มีอาการในใจนะนี่พระพุทธเจ้าพบต้นเหตุของโรคนะมีอาการในใจว่าถ้าได้อันนี้จะสุขใจถ้าไม่ได้จะทุกข์ใจนิดๆนะเล็กๆนะ เล็กๆเท่านั้นเองนะเหมือนจะมีเหมือนจะไม่มีนะอันนี้นี่โอ้โห ยังสร้างโรคอย่างหนักเลยจะบอกให้ แล้วคุณให้ตายแต่คุณไปรักษายังไงก็ไม่หาย คุณรักษาไปเถอะ รักษาให้ตายยังไงก็ไม่หายอาจารย์เป็นมาแล้วรู้จักมาหมดแล้วสิ่งเหล่านี้ จนจนกว่าคุณจะเลิกได้สุขหลอกในเรื่องนั้น จนกว่าคุณจะรู้ว่าสุขหลอกมันไม่เที่ยงมันไม่มีจริงนะ แล้วมันก่อทุกข์ก่อทั้งทุกข์ใจทุกข์กายเรื่องร้ายตลอดกาลมันเป็นวิบากร้ายตัวจริงเสียงจริง คุณอยากได้สุขหลอกเนี่ยเป็นวิบากร้ายตัวจริงเสียงจริงแล้วคุณก็โอ้โหไม่อยากได้มันเลิกอยากได้แล้วคุณก็เห็นว่าวิบากร้ายหายเลย นะทุกข์หายเลยวิบากร้ายหายเลยมีวิบากดีขึ้นมาแทน แล้วคุณถึงจะรู้ว่าโอ้ ต้นเหตุของโรคที่วงการสุขภาพไม่รู้อย่างหนึ่งคืออันนี้แหละ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าวิหิงสาวิตกการคิดที่มันยังเบียดเบียนอยู่ยังกิเลมัฏฐะอยู่ นี่ในอาพาธสูตรท่านตรัสเอาไว้เลยโอ้โหละเอียดขนาดนั้นเลยแล้วไม่ใช่เรื่องเดียวนะทุกเรื่องถ้าคุณยังเหลือเศษนี่อยู่เรื่องใดก็ตามมันเป็นตัวก่อโรคทั้งหมด นี่ไม่ต้องพูดถึงอยากใหญ่ๆแล้วไปลงมือทำทางกายทางวาจานะ แม้แต่ความอยากเล็กๆขนาดที่ว่าจับได้ชัดหรือขนาดที่ว่าจับไม่ชัด เหมือนจะมีเหมือนจะไม่มี ยังเป็นตัวก่อโรคที่ร้ายที่สุดเลย อาจารย์ถึงว่าโหแล้วเขาจะรู้ได้ยังไง พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าถ้าไม่ได้พบสัตบุรุษไม่ได้ฟังสัจธรรมจะไม่มีทางรู้ได้ ว่านี่คือต้นเหตุของโรคร้าย ที่ไม่มีใคร เขาจะไม่มีทางแก้ได้เลยคุณจะเก่งแค่ไหนใช้วิชาอะไรก็แก้ไม่ได้ จนกว่าจะรู้ วิชากำจัดสุขหลอกแล้วเข้าสู่สุขแท้กำจัดสุขทุกข์หลอกได้สุขแท้ที่ผ่องใสไร้กังวล โอ้โหสิ่งนั้นจะเกิดจะดับจะได้ไม่ได้นี่มีแต่ผ่องใสไร้กังวลอย่างเดียวเลยเนี่ย ทุกใจทุกกายเรื่องร้ายหายวินาทีนั้นเลยฟับเลยอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วมันต้องไล่ไปเป็นเรื่องเป็นเรื่องเป็นเรื่อง มีรายละเอียดที่เยอะจึงโอ้โห ผมเลยว่า วงการสุขภาพนะ ให้ตายแต่ก็จะวิจัยอีกกี่ล้านชาตินี่เขาก็จะไม่มีทางพบวิชารักษาโรคที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลกหรอกถ้าเขาไม่ได้พบสัตบุรุษหมู่มิตรดีไม่ได้พบพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์สาวกแท้ของท่านหรือคนดีแท้ๆที่ท่านเข้าใจอันนี้ เข้าใจเรื่องนี้จึงจะได้นี่ยังไม่นับการปรับสมดุลร้อนเย็นอะไรด้านวัตถุอะไรนะนี่เล่าเรื่องจิตวิญญาณ ก็เรื่องจิตวิญญาณนี่นิดเดียวอยู่เท่านี้ เขาจะยังเข้าใจไม่ได้หรอกเขาจะแก้ปัญหานั้นไม่ได้ นี่มันคือความลึกซึ้งนี่ก็เล่าให้พี่น้องฟังอย่างนึงนี่เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยอย่างนึง เพราะฉะนั้นเขาจะไม่มีทางเข้าใจได้หรอก ไปเรียนหนังสือใครจะสอนไหมล่ะ ใครไปสอนคุณไปเรียนเถอะโรงเรียนสุขภาพไหนโรงเรียนไหนก็ช่างไปจนถึงโรงเรียนสุขภาพเขาก็ไม่สอน นะเขาจะไม่รู้ไม่มีภูมิรู้ในเรื่องนี้อย่างนี้เป็นต้นนะ เอาละ